คลิปนี้เจ๊ใหญ่ไทยแคทพาไปให้ดูท่อไอเสียที่เป็นไส้เหล็กหรือว่าเนื้อเหล็กกันนะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้คิดว่าท่อไอเสียที่เป็นไส้เหล็กตัวนี้น่ะมันขายไม่ได้ราคามันไม่มีราคานะคะแต่แท้ที่จริงแล้วมันก็ยังมีราคาที่สูงไม่ต่างจากเนื้อเซรามิกนะคะแต่เนื้อของเขาจะแตกต่างกันอยู่บ้างและที่สำคัญก็คือว่าเขาจะมีเป็นจำนวนน้อยคนก็เลยไม่สนใจไม่ใส่ใจก็ไปคิดว่ามันไม่มีราคาแต่ว่าแท้ที่จริงมันมีราคานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะรถบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์รุ่นที่ผลิตมาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่ catalytic converter ที่เป็นไส้เหล็กเหมือนกันนะคะลักษณะไส้เหล็กก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อเหล็กแน่นๆเนื้อกันเลยนะคะมีความหยาบมีความกระด้างแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นจะมีความแข็งแกร่งอย่างไรมันก็ยังเกิดการแตกการเผาไหม้การละลายจากความร้อนอยู่ดีนะคะแล้วก็จะมีรูรังผึ้งเล็กๆเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะฉะนั้นพวกเรารู้แล้วก็สามารถนำมาขายให้เจ๊ใหญ่ไทยแคทได้นะกราบขอบพระคุณค่ะ